ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องกล้องสรวิศคนเล่นพระนะครับ มาพบกับ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ รุ่นรวยทันใจ ดูให้ดีๆก่อนนะ รวยทันใจรุ่นนี้เป็นปี65นะจ๊ะ ปี65นะ ไม่ทันหลวงพ่อนะครับ ไม่ทันนะ กับพระแท้นะ มารีวิวพระแท้ไม่ทันก็มาดูความสวยงาม ของพระแท้ๆกัน อันนี้เป็นเนื้อเงินลงยานะ เนื้อเงินลงยานะครับผม มาดู เห็นปุ๊บเราก็รู้แล้ว โอเค พระสวยงามนะครับ มาดูเนื้อเงินลงยากัน ความคมชัดยังไงครับ คมชัด นะครับ ลงยาเรียบร้อย นะครับ จำโค้ดไว้พระมีโค้ดจำโค้ดนะจ๊ะ จำโค้ดนะ โค้ดทาง รูปแบบคล้ายๆรวยทันใจนะครับผม รวยทันใจ ที่ทันหลวงพ่อนะปี58นะครับผม เหมือนเลย คือแบบ ทำเหมือนนะเหมือนมากครับผม นะครับ ครับ แต่ว่าข้างหลังเขียนบอก เขียนบอกนะ เขียนบอกว่าปี65นะครับ นี่ออก รุ่นรวยทันใจหลวงพ่อรวยนะครับผมวัด ผึ้งหลวงครับผมจังหวัดสระบุรี นะครับ นะครับผมเหรียญเงินแท้ๆของหลวงที่ทำ มันจะ ไม่ ออก ไม่เงามากนะเหรียญแท้ๆให้มารีวิวสังเกตจุด คือแบบว่า มันจะแบบ ไม่เงาแบบกระจกอ่ะ มันจะเงานวลๆนะเงินพระแท้เนื้อเงินหลวงพ่อรวยอ่ะ มันจะเงา บวกความนวลนะ วิธีดูเนื้อเงิน บางทีว่าของเลียนแบบอ่ะพอมันเงาแบบ เหมือนคล้ายๆแบบ สแตนเลสอ่ะเงาแบบกระจกอย่างนั้นอ่ะมันไม่ใช่เงินแบบ ไม่ใช่เอกลักษณ์เนื้อเงินพระของหลวงพ่อรวยอ่ะประมาณนั้นนะ อันนี้ผมให้เป็นจุดข้อสังเกตนะครับผม วันนี้เราก็นำ รุ่นรวยทันใจย้อนยุคปี 2565 ก็คือปีนี้แหละมารีวิวกันครับก่อนอาจจะ ไปถึง เปลี่ยนมืออาจจะไปถึงมือท่านใดก็ไม่ต้องตกใจนะผมเป็นคนเล่นพระซื้อมาขายไป ก็ก่อนจะผ่านมือผมไปเนี่ยผมก็รีวิวครับผม ทำช่องให้เติบโตในวันข้างหน้านะเอาพระแท้ที่ผ่านมือมัน ผ่านมือไปก็จะได้ไม่เสียประโยชน์เปล่าก็จะได้มาแชร์เหมือนแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมมีโอกาสได้รับชมพระแท้ๆ นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับเท่านี้นะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ